สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์ห้าครับผม คันนี้เป็นกระบะ โตโยต้ารีโวครับผม Z Edition ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์ห้าครับผม ทรงเสมอตัวรถครับผม คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับผม ลูกค้าเข้ามารับโปรงานตรงสีครับผม งานตรงสีสวยๆ เพิ่มเติมติดฟิล์มดำรอบคันครับผม ด้านบนไฟเบรกสปอยเลอร์ครับผม ด้านท้ายลูกกุญแจล็อก ติดตั้งใช้เป็นชุดแคมป์หีบกระบะครับผม คันนี้เพิ่มเติมลูกค้าสั่งเพิ่มกระจกหน้าครับผม แยกส่วนจากตัวรถไม่เชื่อมตัวรถ
สองวันสองวันสามวันไม่ค่อยล้างกับฉีดเนาะ
จะเหมาะ จะเหมาะกับงานถอดเข้าถอดออกครับผม ใส่ชุดแคมล็อกแบบนี้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม ส่งงานติดตั้งสวยๆอีกหนึ่งคันครับ สวยงามครับ